เฮ้ยรองเท้าพี่เอิร์นสวยๆทั้งนั้นเลยเหมยลี่ขอนะพี่เอิร์นมาเลยอุ๊ย รองเท้าใหม่ป้ายยังติดอยู่เลยอุ้ยพี่เอิร์นเหมยลี่ขอนะ เอาเลยเหมาหมดเลย เรียบร้อย ของในตู้เย็นเหมยลี่ขอหมดเลยนะ โอ้ยน่ากินหมดเลยอะขอหมดเลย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 นะขอหมดเลยนะขอหมดเลยนะขอหมดเลยนะ เรียบร้อย เสื้อผ้าพี่เอิร์นโอ้โหเสื้อผ้าเยอะมากขอหมดเลยนะพี่เอิร์น อุ้ยเสื้อผ้าพี่เอิร์นหายไปไหนหมดอ่ะทุกคน พี่เอิร์นมาแล้ว
เอ้า รองเท้าหายไปไหนอะ ใครเอารองเท้าไปอะ
ไปอ่ะ
ไอคิวจากบ้านใหม่เหรอ เออ
หายไปแล้ว
ทำไมคิวไม่บอก
ทุกคนพี่เอิร์นอาละวาดแน่
เฮ้ย คืออะไรอะ ของในตู้เย็นหายไปไหนคิว
วาย พี่เอิร์นต้องตกใจแน่ๆไม่เห็นชุดตัวเอง
เฮ้ย ชุดหายไปไหนอะ ใครเอาชุดไป เฮ้ยเสื้อผ้าเต็มตู้หาย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะ
พี่เอิร์นไม่เห็นชุด